ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันที่สามของทริปเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด เมื่อคืนนี้จนถึงตอนนี้ฝนยังตกพรำๆนะคะ ก็เลยมีหมอกให้เห็น อันนี้จะเป็นด้านหน้าห้องพักของเรานะคะ หมอกช้ำๆไปเลยจ้า มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงหน่อยๆนะคะ จ้า ฝนเริ่มหยุดแล้วนะจ้า สวยๆไปเลยจ้า ฮัลโหล
เออ
สวัสดีจ้า เช้าวันนี้เรามาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ มีข้าวต้มจ้า น้ำแล้วก็น้ำส้ม สนใจไหมคะ
กินเลยดีกว่า
พอแล้วละมั้ง
เอาพริกป่นหน่อยนึง
มีไข่ด้วยนะ มีไข่
เอาพริกป่นมา ต้ม
ข้าวต้มหมูจ้า
หากินที่บ้านไม่ได้นะเนี่ยต้องกินที่ดอยสปัน
อร่อยไหมคะ หมูชิ้นใหญ่ๆเลย
ต้องกินทั้งถ้วยอ้าวกินทั้งถ้วย
ปิดสิ ค่ะ สปันยามเช้านะคะ นี่หมู่บ้านสปันค่ะ วิวหลังเมื่อคืนนี้ฝนตก หมอกก็จะมีฉ่ำๆอย่างนี้แหละค่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านสปันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปขุนสถานต่อค่ะ จ้า และเราก็มาหลงเขาคาเฟ่นะคะ
คุณนายป้อม
มีแม่น้ำลำธารไหลผ่าน หลงเขาคาเฟ่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาให้ลงมาทางทุ่งนา เพราะว่าทางข้างบนมันมีดินสไลด์นะคะ กำลังหาทางออกอยู่ค่ะ
มันจะออกตรงไหนเนี่ย
เราก็มาผ่านทุ่งนา
นี่นี่น้อง
ค่ะ โค้งพับผ้านะคะ ค่ะ หลังจากโค้งพับผ้านะคะ เราก็กำลังจะไปจุดชมวิวหมายเลขศูนย์ค่ะ ดูนะคะ เลขศูนย์จะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นไงจ๊ะ คนขับรถวันนี้
สบายสบาย
ไหม พับผ้าเป็นยังไง
โอ้ เด็กๆ เมื่อวานโหดกว่านี้เยอะ
ค่ะ แล้วนี่เรากำลังจะไปหมายเลขศูนย์ ดูซิศูนย์มันจะกลมไหมจ๊ะ จ้า
เออ
ค่ะ นี่นะคะก็คือโค้งหมายเลขศูนย์นะคะ ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ชมวิวโคตรสูงกันนะคะ ค่ะ วันนี้ฝนตกก็เลยมีหมอก พำพำคนขับเป็นยังไงคะ หมายเลขศูนย์ สวยไหม
สวยสวยสวย
จ้า แล้วต่อไปจะไปหมายเลขสามแล้วนะ
โอเค go go
ก็ก็
baby
ค่ะ เราก็กำลังจะไปโค้งหมายเลขสามนะคะ ค่ะ เรากำลังจะถึงจุดชมวิวโค้ หมายเลขสามแล้วนะคะ
เนี่ย
โค้งหมายเลขสามนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็น เอ๊หมายเลขสามจ้า จ้า หลังจากโค้งหมายเลขสามแล้วเราจะไปไหนกันต่อจ้า
คง I love you
โอเค go go โค้ง I love you จ้า ค่ะ เป็นวิวของโค้ง I love you นะคะ ก็จะมีวิวเขาใกล้เคียงนะคะ ค่ะ ไปขุนม่วงเดชกันนะคะ อันไหนวะ ค่ะ เรากำลังจะไปอชขุนสถานแล้วนะคะ ตอนนี้เราออกมาจากน่านแล้วค่ะ
มันลื่นนะ ลื่นนะ ไม่ไม่ต้องขึ้นมาหรอก ไม่ต้องขึ้นมาหรอก
แม่พูดก็ได้ จ้า แล้วก็วันนี้เราก็ได้มา พักที่ อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะคะ ค่ะ เรา walk in เข้ามานะ โชคดีว่าบ้านพักว่าง ได้บ้านแม่จอกสอง ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ทริปของเราก็ปิดลงที่อชขุนสถานนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนต่อ โอเค บ๊ายบาย
หมอพาพอดี